สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะคลิปนี้จะเป็นการดูดวงในช่วงของเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะเรามาเริ่มที่การงานก่อนเลยเนาะนะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปไม่ใช่อะไรนะคะนะการงานของคุณในช่วงนี้ทุกสาขาอาชีพเป็นไปได้ด้วยดีค่ะนะคะอืมทำมาค้าขายก็มีลูกค้าประจำติดต่อมาตลอดนะคะนะทั้งเสื้อผ้าทั้งการขนส่งทั้งอาหารทั้งสังฆภัณฑ์ต่างๆทั้งงานรับเหมาก่อสร้างงานที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมใหญ่ๆก็ไปได้ดีแล้วแต่จะต้องมีแนวทางมีการคิดงานที่เขาเรียกว่าอะไรอะให้มันมองตรงไปข้างหน้าคือให้มันทันสมัยนะคะตรงนี้นะนะโปรเจกต์งานคิดงานอะไรออกมาจะทำอะไรใหม่ๆขึ้นมาก็ควรจะมองไปข้างหน้าให้มันมากที่สุดนะคะอย่าจำเจอะเนาะส่วนคนที่กินเงินเดือนกินรายวันล่ะก็ไปได้ดีเช่นกันค่ะนะคะนะคือมันไม่มีอะไรต้องมาท้วงติงขึ้นมากมายอะไรเลยในหน้าไพ่นี้นะคะการเงินก็ไม่ต้องพูดเลยการเงินดีมากเลยค่ะนะคะได้ไพ่เงินมาสองใบนะคะแปดเหรียญกับสามเหรียญนะคะทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในกำมือของคุณแล้วแต่ว่าคุณจะขยันทำมากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเองนะคะอืมคือตัวคุณเองก็รู้สึกว่าพึงพอใจมันพอสมควรเลยนะนะก็อย่าลืมนะคะอย่าลืมพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะคะมองไปข้างหน้าค่ะมองถึงอนาคตด้วยนะคะนะเพราะว่ามันดิ้นตลอดแล้วอะตอนนี้นะอืมหวังว่าคงจะเข้าใจนะที่พูดเนี่ยเพราะว่ามันเป็นศัพท์สมัยใหม่หาคำพูดศัพท์สมัยใหม่ไม่ค่อยได้อะค่ะนะก็จะพยายามศึกษาเช่นกันนะคะนะนะต่อไปเรื่องสุขภาพสุขภาพองค์รวมโอเคหมดเลยค่ะไม่ได้มีปัญหาเรื่องสุขภาพอะไรเลยนะคะแต่อาจจะเป็นโรคอ้วนอย่ากินเยอะนะคะนะไพ่อ้วนขึ้นมาเป็นตัวคุณเลยนะคะนะคะนะเดี๋ยวจะเสื้อผ้าจะสวยจะใส่ไม่ได้นะเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวชุดทำงานก็จะใส่ไม่ได้นะเดี๋ยวอ่ะอย่างนี้นะส่วนท่านที่มีคดีความอะไรต่างๆก็น่าจะน่าจะโอเคนะควรจะหา ผู้ที่มีความรู้ นะคะ คอยเข้าช่วย นะ น่าจะผ่านนะ น่าจะผ่านนะคะนะต่อไปอ่าเรื่องความรักกันบ้างคนโสด คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคู่ไพ่คู่ของคุณมันขึ้นมาแต่การที่เรามีไพ่สองถ้วยขึ้นมาในสำรับนี้แล้วก็ อยากจะบอกว่าเรานั่งอยู่บ้านเราไม่เจอนะคะเราต้องออกมาทำกิจกรรมข้างนอกบ้าน นะคะยกตัวอย่างเช่น ไปวัด นะคะไป เที่ยวห้างกับเพื่อนๆ ไปกินร้านอาหาร นั่งกินนะคะไปนั่งกินไม่ใช่ซื้อกลับนะคะเอาไปทำงาน นะคะไปเรียนหนังสือก็ใช่นะคะสมมุติยกตัวอย่างเช่นเฉยๆนะคะ นะไพ่คู่ขึ้น แต่นั่งอยู่บ้านไม่เจอนะคะนะ ใช้ความน่ารักความมีอัธยาศัยเข้าช่วย นะคะเพราะคุณมีอยู่แล้วสิ่งนี้คุณมีอยู่แล้วนะ นะคะอ่ะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วมีแฟนแล้วในหน้าไพ่นี้ อ่า เราอย่าใช้เสน่ห์ของเราไปเรื่อยเปื่อยเพราะเรามีแฟนแล้ว นะคะ การคบซ้อน คบได้ แต่ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งรู้ก็จะทะเลาะกัน เนาะ เพราะฉะนั้นแล้ว ก็ แล้วแต่คุณแล้วกัน <laughs> คือช่วงช่วงนี้คุณเสน่ห์ดีอะเสน่ห์แรงอะค่ะ นะคะแต่ก็มันก็เป็นเฉพาะช่วงเดือนนี้เท่านั้นนะนะ มัน มันไม่ยั่งยืน มันไม่เหมือนคนรักของเรา แล้วคนรักของเราคือ เราตกลงปรงใจจะอยู่กินด้วยกันใช่ไหม แต่ถ้าคนนอกคือมันต้องเสียเงินไง ชั่วครั้งชั่วคราวอะไรอย่างเงี้ย นะก็แล้วแต่ค่ะชีวิต ที่จะเลือกกระทำกันเอาเองนะคะ หน้าไพ่ที่จะติติงนี้ ไม่ค่อยมีอะไรเลยเพราะว่ามันดีหมดเลย อย่างที่บอกไปข้างต้นเมื่อกี้คือการคบซ้อน การใช้เสน่ห์เรื่อยเปื่อย นั้นเท่านั้นเอง นะคะ แฟนเราไม่รู้ก็แล้วไปแฟนเรารู้มันก็ทะเลาะกันไงคะ ก็ง้องอนกันหน่อยนะคะ <laughs> ไม่เลิกกันหรอกนะ หน้าไพ่นี้คนมีคู่นี่ดีมาก ดีมากๆเลยค่ะ มันมัน คือพอการงานการเงินมันดีปุ๊บเนี่ย เรื่องคู่มันก็จะดีตาม เนาะเพราะว่าเรื่องเศรษฐกิจภายในครอบครัวมันก็เป็นเรื่องสำคัญเช่นกัน นะคะเรื่องเงินมันมาดีอย่างนี้แสดงความรักก็ต้องดีเช่นกัน นะ <laughs> ตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วนะคะก็ขอทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้านทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ